สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีชมพูของทีมอินเตอร์ไมอามี่นะครับสีชมพูก็เป็นสีที่น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยชอบนะครับก็เลย ซื้อเสื้อตัวนี้มาแล้วก็สกรีน ชื่อของน้องไว้ที่หลังเสื้อนะครับเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็น้องคนนี้ก็หายหน้าหายตาจาก โซเชียลมีเดียจากการไลฟ์ไปได้พักใหญ่แล้วนะครับคือง่ายๆน้อง หมดสัญญาเขาเรียกว่าประกาศจบการศึกษาจากวงไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะนะครับแต่ว่า ผมก็ยังคิดถึงอยู่นะครับเพราะว่า น้องเป็นโอชิของผมนะครับก็ดูหลังเสื้อกันก่อน นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องพะแพงสุพัชยาคำเงินอดีตสมาชิกรุ่นที่2ของวง CGM48 เป็นน้องเล็กของรุ่นและก็ น้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้องหายไปพักใหญ่ๆเลยนะครับทำให้ผมก็รู้สึกแบบ เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยน้องเป็นอะไรหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับก็เข้าใจว่าไปทุ่มเทกับการเรียน ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าเด็กรุ่น2ทุกคนเนี่ยเขาถูกอบรมสั่งสอนถูกปลูกฝังความคิด ไว้ในหัว อยู่แล้วว่า จะไม่หนีจากความฝันจากเพลงเดบิวต์ของรุ่นเนี่ยเขาก็จะสู้เพื่อความฝัน ของตัวเองตลอดไม่ยอมแพ้ไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับซึ่ง ในส่วนของน้องพะแพงนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าน้องจะ สิ้นสุดความฝันการเป็นไอดอลของน้องไปแล้วจาก ปัญหาสุขภาพนะครับที่น้องก็สู้เต็มที่แล้วล่ะแต่มันไม่ไหวจริงๆก็ต้องรักษาตัวกันไปเนี่ย น้องก็ ในที่สุด จากการไลฟ์ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาไม่มีกี่วันเนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วว่าน้องยัง เขาเรียกว่ายังมีความฝันอื่นทำอยู่ยังแล้วก็ค้นหาความฝันของตัวเองได้แล้วว่าอยากทำอะไรนะครับก็ ในไลฟ์นี้เนี่ย น้องพะแพงก็มาบอกว่าช่วงนี้น้องกำลัง หัด ถักไหมพรมอยู่นะครับด้วยการ ศึกษาจาก การเปิด ช่อง YouTube แล้วก็ ทำตามไปนะครับแล้วก็ แบบจริงจังเลยนะไปซื้ออุปกรณ์ถักไหมพรมมาซื้อไหมพรมมาอะไรมาแบบจริงๆจังๆเลยนะครับและน้องก็ สามารถถักออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้แล้วก็เป็นกระเป๋า สะพายสีแดง ที่สวยงามมากๆนะครับถ้า เทียบกับคนเพิ่งหัดทำครั้งแรกแล้วก็อายุของน้องก็ 17 จะ 18 ปีเองอะ17 กว่าๆยังไม่ 18 เนี่ยโอ้โหทำได้ขนาดนี้ผมว่า เจ๋งมากๆแล้วนะครับน้องก็บอกว่าน้องตั้งใจกับความฝันครั้งนี้มากนะครับว่าอยากทำ ออกมาขายแบบจริงๆจังๆเพื่อหารายได้เข้าตัวเองนะครับ ไปกินหมูกระทะไปอะไรของน้องก็ว่ากันไปนะครับผมก็รู้สึกว่า ผมในฐานะที่โอชิน้องเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จะสนับสนุนน้องทางไหนเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือน้องแหละในความฝันครั้งนี้ให้ไปให้สุดทางนะครับก็เลย บอกน้องไปว่า ให้ลองปรึกษาพี่ซัดจังดูเพราะว่าพี่ซัดจังตอนงานมัสรีเนี่ยพี่ซัดจังนั่งถักไหมพรม อยู่ที่บูธเป็นรูปดอกไม้เป็นอะไรเอามาขายอยู่ตลอดนะครับก็ ให้ข้อมูลน้องไปตามนี้นะครับอยู่ที่น้องจะไปต่อยอดอย่างไรต่อก็แล้วแต่น้องเลยนะครับ อ่ะนั่นคือเรื่องแรกผ่านไปนะครับมาเรื่องที่2เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึก เห็นได้ชัดจาก ไลฟ์ของน้องครั้งนี้เลยก็คือน้อง ดูสดใสขึ้นมากๆนะครับคือ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้น้องเจอ อะไรมาเยอะมากนะครับเรื่องของปัญหาสุขภาพทำให้ต้องหยุด การเป็นไอดอลไปเรื่องของการโดนคนไม่ดีมาคอมเมนต์แย่ๆทั้งที่ไม่มีความจริงอะไรเลยนะครับ รวมถึง เรื่องของ ภัยอุทกภัยที่ท่วม น้ำท่วมที่แม่สายที่บ้านของน้องนะครับทำให้น้องอพยพออกมาแล้วก็ โอ้กว่าจะกลับสู่สภาวะปกติได้ก็ลำบากพอสมควรนะครับแล้วก็รวมถึง สัตว์เลี้ยงของน้องก็เพิ่งจากไปนะครับก็เรียกว่าผ่านเรื่องราว ไม่ดีต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะครับจนผมก็เป็นห่วงว่าแบบเอ้ยน้องจะกลับมาสดใสได้หรือไม่นะครับซึ่ง ในไลฟ์ครั้งนี้ของน้องเนี่ย ก็ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าน้องกลับมาสดใสมากๆนะครับคือ พระแพงคนเดิมกลับมาแล้วนะครับพระแพงที่เราเห็นกันในไลฟ์ตอนอยู่ในวงเนี่ย ที่แบบ ช่างพูดช่างเจรจาขี้อ้อน เล่นมุกฮาๆอะไรอย่างเงี้ยกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็ค่อนข้าง happy นะครับก็ในไลฟ์นี้เนี่ยนอกจากน้องจะมาอัปเดต ข่าวสารความเคลื่อนไหวของน้องแล้วเนี่ยน้องก็ยังเอาไอ้กระเป๋า ที่น้องถักไหมพรมเองเนี่ยแหละถักกับมือเนี่ยแหละมาประมูล กันด้วยนะครับซึ่ง น้องก็แบบโอ้โหทำหน้าที่ได้ดีเลยนะแบบการประมูลเนี่ยคือแบบโอ้โหบิวคนประมูลได้แบบราคามันก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆนะตอนแรกน้องกะว่าไม่กี่ร้อยอ่ะไปประมาณเนี่ย ราคามาสิ้นสุดที่ 1,800 บาทนะครับก็ โอ้โหถือว่าเป็นราคาสูงมากๆสูงกว่าที่น้องคาดไว้เยอะเลยนะครับน้องก็บอกว่าโอ้ มันเกินคาดจริงๆแล้วน้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูต้องทำอะไรไปส่งเป็นของสมนาคุณเพิ่มเติมแล้วล่ะนอกจากการเขียนการ์ดให้ยาวๆนะครับก็ เดี๋ยวหนูต้องอัดคลิปเต้นหรืออะไรหรือเปล่าที่น้องพูดไว้นะครับอาจจะแบบไม่แน่คนที่ได้ไปอาจจะมีคลิป แถมท้ายก็คือคลิป น้องเต้นแพนจิกี้ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็ อิจฉาเนาะอิจฉาฟินๆกันไปสำหรับคนที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนน้องพะแพงเองก็ ผมก็ดีใจมากๆที่ น้องกลับมาสดใสเหมือนเดิมได้แล้วนะครับคิดถึงน้องมากๆนะช่วยน้องหายไปก็เป็นห่วงอยู่ตลอดแล้วก็ พอเห็นน้องกลับมาสดใสได้อย่างนี้แล้วก็ ดีใจมากๆแล้วก็ได้เห็นน้องทำตามความฝันครั้งใหม่ของตัวเองได้ก็ โอเคแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นความฝันเล็กๆมากๆแต่สำหรับเด็กอายุ 17 ปีเนี่ย โหเริ่มต้นทำอะไรได้ขนาดนี้ผมว่าเจ๋งมากๆแล้วนะครับก็ต้องให้กำลังใจน้องต่อไปนะครับอ่ะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่า ความฝันของน้องเนี่ย ผมว่าทุกความฝันทุกคนแหละที่มีความฝันน่ะต่างต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างทั้งนั้นนะครับซึ่ง ผมก็รู้สึกว่า น้องพะแพงเนี่ย น่าจะต้องการกำลังใจดีๆจากใครสักคนที่น้องชื่นชอบนะครับซึ่ง ผมก็ทราบดีอยู่แล้วล่ะว่าน้อง ชอบพี่จีจี้อดีตสมาชิกรุ่นที่2ของวงนะครับซึ่ง ผมก็นึกออกเลยว่าเอ้ยตอนงาน Cat Expo ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้คุยกับ พี่จี้ของน้องนะครับแล้วก็พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วก็ถามถึง พระแพงด้วยนะครับซึ่งพี่จี้เนี่ยก็ ฝาก ความคิดถึง ฝากความห่วงใยกลับมานะครับผมก็เอามาแจ้งน้องในไลฟ์ไปแหละพิมพ์ข้อความออกไปว่าพี่จี้ฝากความคิดถึงมานะ สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือพระแพงอ่ะแววตาลุกวาวมากๆเลยน้องดูดีใจมากๆนะครับเวลา ได้รับข่าวสารอะไรจากพี่จี้นะครับแบบโอ้ผมก็รู้สึกว่าเอ้ย ดีนะที่แบบเป็นส่วนหนึ่งให้ทำให้น้องแบบ สดใสขึ้นมาได้ยิ้มได้นะครับแล้วก็ <coughs> น้อง ก็มาขิงกลับเหมือนกันว่า เนี่ยหนูแอดพี่จี้ไปใช้ IG ใหม่จี้ใจพี่จี้ตอบรับแล้วนะอะไรประมาณนี้ซึ่ง ก็รู้สึกว่าเอ้ย ดีเนาะที่แบบ น้องผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบ พูดถึงพี่จี้แล้วก็ทำให้น้องสดใสยิ้มได้ก็รู้สึกว่า ดีใจดีใจมากๆนะครับส่วน ในส่วนของน้องพระแพงเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็กลับสู่เรื่องเดิมแหละก็ดีใจมากๆที่หนูกลับมาสดใสอีกครั้งแล้วก็ดีใจมากๆที่หนู มีความฝันครั้งใหม่ของตัวเองที่มันอาจจะเป็นความฝันเล็กๆแต่มันก็เป็นความฝันที่ จะยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตแน่นอนถ้าหนูไม่หนีจากความฝันนะครับก็ขอบคุณน้องพระแพงมากๆนะครับที่ กลับมาแล้วก็ให้เกียรติ แล้วก็ ทำสิ่งดีๆให้แก่กันเสมอนะครับคิดถึงหนูมากๆคิดถึงหนูมากๆจริงๆนะจ๊ะน้องพระแพง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ